อีสาน
สวัสดีค่ะโยมแม่ รบกวนโยมแม่แนะนำตัวเองให้กับญาติโยมได้รับฟังด้วยค่ะ
ค่ะแม่ชื่อแม่สมบัติภูทองใบนะคะ แม่ไม่เคยเข้าวัด <laughs> พูดจริง
ๆแสดงว่ามาที่นี่ครั้งแรกเหรอคะ
มาก็ปฏิบัติธรรมบ้านนาแกก่อนค่ะ มาหลายหลายวัด
ค่ะ
ในเดือนเดียวไม่ใช่หลายปีนะในเดือนเดียว
อ๋อ สาธุค่ะ
เพราะว่า แม่ไม่เคยเข้าวัดเลยแล้วก็ไม่เคยทำบุญถึงแม้จะทำบุญแต่ใช้เงิน นะคะ เพราะว่าแม่เป็นคนนักเที่ยว
ค่ะ
<laughs> ไฮโซ
แล้วอะไรที่เป็น แรงบันดาลใจให้เข้าวัดล่ะคะ
ก็รู้ว่า
ปฏิบัติธรรม
ทุกข์มันเยอะ
อ๋อเห็นทุกข์
ทุกข์มันเยอะคือแบบว่า
เห็นยังไงคะเห็นทุกข์ตรงไหนคะ
เห็นสามีป่วย
สามีป่วยเป็นโรคอะไรคะ
เป็นเบาหวาน
อ๋อ
แล้วก็เป็นไตไขมันในเลือด แล้วจนกว่าไตวายครั้งสุดท้ายเลย
ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
ยังมีอยู่
อ๋อแสดงว่า
ป่วยมาก
โยมแม่ก็คือดูแล
ค่ะ
สามีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ป่วยมากไปนอนโรงพยาบาลแก50-50นะจะตายนะคะ และทีนี้พยาบาลมาบอกว่าถ้าทำใจนะแม่50-50เอง ไม่มีที่พึ่งเลย เดินเข้าหาพระพุทธรูป องค์ดำอยู่ในกาฬสินธุ์นะคะ
ค่ะ
ไปขอพรจากท่านถ้า สามีหาย หรือว่าถ้าแก ยังไม่เป็นอะไรมากก็ให้แกฟื้นขึ้นมารับกรรม แล้วก็ดิฉันก็จะเลิกทางเที่ยวเตะ แล้วจะมาเข้าในธรรม
ค่ะ
พอตก ตอนเช้าขึ้นมาตอน2 โมงเช้าพยาบาลมาบอกว่าแม่พ่อดีขึ้นแล้วนะ นี่แหละคือสิ่งที่ดลใจให้แม่เข้ามาทางนี้
อ๋อสาธุ
ค่ะ แล้วแม่คิดว่า
ตั้งแต่นั้นมันก็คือเข้าวัดเลย
เข้าวัดเลย
เข้าวัดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปฏิบัติ
ค่ะยังไม่ปฏิบัติแต่ทำบุญที่ใช้เงินนะคะ วัดนี้ต้อง500วัดนี้ต้อง1,000อย่างนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไป วัดมั่งกับข้าวไปวัดมั่งแต่ก็ไม่ได้เคยนั่งสมาธิ
ค่ะ
หรือไม่ได้นั่งไม่ได้เดินกรรมฐานหรือว่าไม่ได้ปฏิบัติแบบที่ว่าเหมือนพระท่านพาทำอยู่ที่นี่พาทำนะคะ
ค่ะ
แต่พอเข้าไปถึงแล้วมาถึงที่นี่แล้วดีใจมาก รู้เลยว่านี่แหละบุญที่เราอยากเจอทางออกที่เราหนักใจหรือลำบากใจมากๆมาอยู่ที่นี่ดีใจมาก
ค่ะ สาธุค่ะ
รู้เลยว่า หลวงพ่อในดอกนี่เพิ่นดี
ค่ะบอกเล่าก็ได้ค่ะโยมแม่
ค่ะเพิ่น ให้เฮารู้ถึงธรรม รู้ถึงว่ามีพลังที่ดีพลังที่ซอยเฮาให้เฮาจิตใจเฮาสบาย ล่ะ ไปวัดไหนก็ได้ไปเฮ็ดในภายในเดือนเดียวได้ 13 วัดนะจ๊ะ
โอ้ สาธุ
แต่ก็มีวัดนี้ที่ดลจิตดลใจ อยากให้มาบ่อย
ค่ะ
อยากให้มาเฮ็ดแบบว่าถึงพระเพิ่นบ่ได้คิดว่าท่านโยมมานี่มีเงินบ่ เพิ่นบ่ได้เรียกร้องเงินหรือทรัพย์สินเงินทอง เพิ่นอยากให้ตั้งแต่โยมที่มาปฏิบัติ ให้มีพลังจิตใจให้อยู่ในโลกนี้ด้วยมีศีลมีธรรมค่ะ
สาธุค่ะ
ก็เลยคิดว่านี่แหละคือทางที่ปฏิบัติธรรมให้แม่นี่มีพลังจิตอยู่กับพ่อ ถึงแม้ท่านสิป่วย ดูแล ถึงแม้ท่านสิบ่นจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่ามาทางธรรมนี่ลาวบ่บ่น คือว่าไปโลด หรือว่าประชด หรือว่าจั่งใดก็ซ่าง แต่ว่าแม่ก็ภูมิใจที่ว่าเพิ่นผลักดันให้เฮาเข้าทางนี้ ค่ะ
สาธุค่ะ ก็คือโยมแม่มีภาระแค่ดูแลโยมพ่อแต่ว่าเรื่องลูกเรื่องหลานบ่มีแม่นบ่คะ
ค่ะ มีอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาหั่นใหญ่เบิดแล้ว
อ๋อ
เลี้ยงเขาโตเบิดแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็มีรู้นิติภาวะแล้ว แล้วพ่อแม่เขาก็รับผิดชอบหลานได้แล้ว
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าถึงแม้พ่อเป็นหยังไปกะ แม่ก็คิดว่าแม่สิเข้ามาทางนี้ให้สุดใจเลยล่ะค่ะ
สาธุขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะโยมแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วโยมแม่ฮู้จักพระในดอกได้จั่งใดคะ
ก็ทางยูทูบนะคะ
คือเปิดไปพ้อเองเลยบ่คะ หรือมีคนแนะนำ
มีคนแนะนำคือป้าน้อย ค่ะ ป้าน้อยแนะนำว่ามีพระองค์นี้อยู่นี่อยู่นี่ ก็เลยได้มานำเพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นเข้าทางสายธรรมอยู่แล้ว สายบุญอยู่แล้วค่ะ ป้าน้อย
โยมแม่อยู่บ้านเดียวกันกับ
ค่ะ
แม่สังวาลย์
ค่ะ แม่สังวาลย์อยู่บ้านเดียวกัน
คือมาสามคนนี่คืออยู่บ้านเดียวกันหมดเลยแม่นบ่คะ
บ่ค่ะ มีผู้หนึ่งอยู่บ้านหนองกาว ค่ะ มีสองคนแค่นี้ มีป้าน้อยกับแม่สมบัตินี่ล่ะ เป็นอยู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
หมู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละคุ้ม ก็ใช้โทรศัพท์โทรหากัน
อยู่ยางตลาดกาฬสินธุ์นะคะก็คือเดินทางมาบ่ยาก
ค่ะ ค่ะ บ้านโคกแย้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถือว่าดีใช่ไหมคะ ที่เรามีสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่หม่องนี้อยู่กาฬสินธุ์
ใกล้ ใกล้ค่ะ ค่ะ
เนาะ บ่ต้องไปไกล
ขอนแก่นก็เคยไปค่ะ <laughs> แต่ว่าก็มันไกลเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ต้องมาหาเลือกที่มันใกล้แล้วก็สื่อสารได้ง่ายจั่งซี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเฮา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอมาฮอดแล้ว สถานที่เป็นจั่งใด แล้วก็อาหารการกินที่พัก
ก็พอใช้ได้ค่ะ
ประทับใจบ่คะ หรือ
พอใช้ได้
ตามที่คาดไว้
ก็บ่ว่าก็เคยที่อยู่หรูหราเนาะค่ะ
ค่ะ
เคยกินอิ่มนอนหลับมาแล้วก็บ่มีความสุข ก็คือบ่สุขใจเฮาบ่มี บัดเฮามาอยู่จั่งซี้ หรือว่าเฮาสิอยู่แบบที่ว่าสมถะก็ดีก็จริง แต่ว่าให้มีพลังจิตใจที่ดีงาม
ค่ะ
อยากให้ชวนคนที่ว่ามีทุกข์ลองเข้ามาอยู่ปฏิบัติธรรมที่นี่ลองเบิ่งแล้วสิได้รู้เห็นว่ามีความสุขอย่างแท้จริงคือแม่เขียวนี่ล่ะคือแม่สมบัตินี่
สาธุค่ะ
ค่ะ
เราโยมแม่เคยเดินจงกรมอยู่ทางขี้ดินมาก่อนบ่คะอันนี้ครั้งแรกไหมคะที่เดินจงกรมบนดิน
พูดถึงว่าเคยเดินบ่ก็เคยไปอยู่วัดหนองหัวไตก็เคยเดินจงกรมแต่ว่าหันเดินต่อแถวกันเพราะว่าแม่ชีเพิ่นหลายเนาะ
ค่ะ
แม่ขาวนี่เพิ่นหลาย30 40จ้ะก็เดินยามมื้อแลงยามมื้อเช้า
แม่นบ่คะ
ค่ะ แค่นั้นยามมื้อเช้าตอนเช้าแล้วก็ตอนแลง
ค่ะ
ล่ะตอนกลางวันนี่ก็
แล้วอยู่นี่เป็นยังไงคะแตกต่างกันไหม
อยู่นี่แตกต่างกันค่ะ คือเพิ่นให้อิสระเฮาแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็แนะนำว่าให้นั่งจุดนั้นจุดนี้ปฏิบัติเอา ปฏิบัติในสิ่งที่เฮาระลึกใจเฮาได้เฮาลองให้นั่งเบิ่งแล้ว ที่นี่ดีที่สุด คือแบบว่าเพิ่นมีสิ่งดลจิตดลใจ ให้เฮาเฮ็ดได้นั่งได้หนึ่งบ่เมื่อยสองมีพลังใจที่ว่าลองอยู่ลองเบิ่งมีที่มีมันคือจังมีคนมาบอกว่า อยู่ลองเบิ่ง
ค่ะ
ปฏิบัติลองเบิ่งสิได้เจ้าสิได้รู้ว่าสวรรค์มีจริงบ่ลองมาเบิ่งเด้อผู้ใดสิได้รู้ว่า ที่นี่แหละ สุดรอบที่เฮาหามาหลายๆที่หามาหลายๆวัดค่ะ
สาธุค่ะแล้วล่าสุดก็คือโยมแม่ได้ไปเป็นสังกะรีด้วย
ค่ะ
อยากให้โยมแม่แชร์ประสบการณ์สังกะรีให้ญาติโยมได้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ดีเด้ค่ะ ไปแบบที่ว่าเฮาบ่เคยไปก็ได้ไปปฏิบัติ
ไปบิณฑบาตกับแม่ชีแล้วก็พระอาจารย์สามเณรแล้วก็แม่ชีนะคะ
ค่ะไปบิณฑบาต ค่ะ ค่ะ
ที่ตลาดอำเภอใหม่เนาะ
ค่ะ
โยมแม่ก็เป็นสังกะรีไปถือของแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้าก็เหมือนแม่ชีแหละก็คือไม่ได้ใส่รองเท้าไปเดิน
แต่ว่า ค่ะ ค่ะ
เดินเท้าเปล่าดูมันจะเป็นจังได
ค่ะ
เป็นจังไดอะคะ
ไปแล้วก็เลยคิดว่า นี่แหละ ถึงแม้เฮาสิลำพระเพิ่นพระพุทธพระเพิ่นที่เพิ่นสอนเฮามานี่เพิ่นย่างจังซี่เพิ่นก็บ่ใส่รองเท้าเพิ่นคืออยู่ได้
ค่ะ
ค่ะ เคยสงสัย เพิ่นฮ้อนบ่เคยสงสัยแม่นี่เคยสงสัย
ค่ะ
เพิ่นเหยียบหินที่ลูกรังนี่เพิ่นเจ็บบ่แม่เคยสงสัยเพิ่นคือบ่ใส่เกิบโลดมันเป็นหยัง
ค่ะ
บัดมาเข้ามาเบิ่งแล้ว โอ้
โอ้ได้ประสบการณ์เยอะเลยเนาะได้คำตอบแล้ว
ได้ประสบการณ์เยอะ หลายมาก มีตอบโจทย์มากเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการกินอาหารก็คืออยู่นี่เขากินในกะละมัง
ค่ะ
ฉันภาชนะกินภาชนะเดียวเนาะ
ค่ะ
ก็คือโยมแม่เอารวมเลยบ่ค่ะหรือยังแยกอยู่บ่แยกแยกภาชนะ
เอารวม บ่ค่ะ รวมใส่กัน
หม่องอื่นเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่บ่ค่ะโยมแม่ไป หรือว่าใส่ถาดหลุม
ก็เพิ่นเป็นถาดหลุม
อ๋อถาดหลุมมันก็ยังแยกอยู่เนาะ
ค่ะถาดหลุมแล้วก็ใส่คนละอย่างละอย่าง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าหม่องนี้เป็น
แต่อยู่นี่ทั้งข้าวหวานเขาก็ปนกันไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ไปลงที่เดียว
ค่ะ
ก็คือกินได้เนาะ
กินได้ค่ะอยู่ได้ค่ะ
กินได้เนาะ ได้ธรรมะเยอะเลย เพราะว่าเรากินเพื่ออยู่เนาะ
ค่ะ แต่ก่อนนี้ไม่คิดว่าจะได้กินแบบนี้ เคยเห็นพระท่านสันแล้วนะพระที่วัดใหญ่ ๆ สันแล้วในบาตรแล้ว เทออกมาใส่ถาด ใส่ถาดมาน่ะ ผู้เพิ่นนั่งซดกิน คิดในใจ คือกินได้ โอ้ย กินบ่ได้ คิดในใจนะกินบ่ได้ เพราะว่ามันมีเบิดซุอย่าง <laughs> ก็ตำบักหุ่งของหวานอยู่อันเดียวกัน หมู่เพิ่นกิน เพิ่นคืออืนลง แต่มาพอมาถึงตอนนี้กินได้ พ่อใหญ่เบิ่งแล้วว่ากินได้ ของลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว ผู้ใดบ่เคยลองก็มาลองเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณคุณโยมแม่มากนะคะ ที่ได้แชร์ประสบการณ์ให้กับญาติโยมได้รับฟังนะคะ ค่ะ ขอให้โยมแม่เจริญในธรรมยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ค่ะ สาธุ
สาธุค่ะ